ครับบัดนี้สิมาพามาเบิ่งทางหลังเด้อบัด ทางหลังของปราสาท เดี๋ยวสิว่ามื้อนั้น เทคนี้มีสามเทคครับ อันนั้น กำแพงล้อมรอบ คูน้ำ พาลงดิครับบัดนี้ ลงบันไดหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าขั้นครับบันได ครับเบิ่งดู เขาเจ้าเฮ็ดคูล้อมรอบ กัน วันนี้เป็นวัดครับ มาเที่ยวเพิ่นเปิดตลอดเพิ่นบ่ใครหวงห้ามครับ มาเที่ยวได้นะครับ เป็นวัดครับวัด วัดเปียน้อยวัดหยังบ่บ่รู้จัก มันก็สิมีวัดเพิ่นอยู่นั่นล่ะ นี่ครับทางหลังนี่ครับนี่ทางหลัง ทางหลัง อันนี้ทางข้างครับบัดนี้ อันนี้ฮ่มฮ่มไทรครับ ฮ่มไทรพระเจ้าจัดไว้อย่างงามเลยครับ เบิ่งเอา พาเที่ยวครับ โปรดติดตามเด้อครับ เซียงหลวงหัวยุ่ม มื้อนี้พามาเที่ยวปราสาทเปียน้อย จั่งใดก็ ขอฝากกดติดตามเดี๋ยวสิพาไปอีกครับ ไปสิพาไปอั่นพิมายบัดนี้ มื้ออื่นพู้นล่ะว่าสิได้ไปพิมายมื้อนี้มาแค่เปียน้อยก่อน พาย่างมาทางหน้าบัดนี้ มาด้านหน้า เพิ่นกำลังสักรูป ครับ นี่ด้านหน้าครับด้านหน้า มีต้นแต่ ต้นไม้แห้งไม้ตาย ไม้เกิดแต่พร้อมปราสาทให้ใดว่ามันตาย ครับ นี่ครับทางหน้าครับ หน้าปราสาทครับมีต้นแต่ พระเจ้ามามา นี่ เปื่อยน้อยครับเป็น สถานที่ร่มรื่นท่องเที่ยว เพิ่นซักรูป มากับลูกสาวนี่ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่ตายแล้วครับ มีปราสาทมันต้องมีศาล้อมรอบครับศาล้อมรอบ แค่นี้ก่อนเนาะเทศนี่เนาะ